นี้มีกีฬามันๆนะครับผมนะครับวันนี้เจ้าถิ่น เจอเจ้าถิ่นนะครับผมนะ ระหว่างศรีสะเกษเจอกับ เจอกับพิโลกใช่ไหมครับ นี่ศรีสะเกษ นมพิโลกโบกมานู่นเลยศรีสะเกษศรีสะเกษได้ลูก เออเอาแค่ข้ามครับผมโอ้พิโลก โอ้ยปาดสวยงามล่างลูกนี้ศรีสะเกษปาดคืนโอ้ พงษ์พัฒน์อยู่จังหวัดอะไรนะ โอ้ยต้าเอ่อต้าลพบุรีนะหิ้วอะไรมาด้วยหิ้วน้ำดื่มมาด้วยนะต้าลพบุรีนะครับวันเกิดหรือเปล่าครับ ห้าสิบเอ็ดนะครับผมขออนุญาตด้วยวันนี้มาช้าไปนิดนึงพงษ์พัฒน์ปาดมาลูกนี้ตั้งได้สวยครับผมหนุ่มศรีสะเกษปาดโอ้ลูกนี้ ลูกมันตกลงมาก่อนครับปาดติดขอบเน็ตนะครับ นะ พิทักษ์เสิร์ฟเข้ามาลูกนี้หนุ่มศรีสะเกษเอาแค่ข้ามลูกนี้พงษ์พัฒน์ พงษ์พัฒน์ปาดใส่หัวโอ้ลูกนี้ปาดสวยงามฮะปาดแบบสไลด์ฮะ เป็นยังไงฮะ อ๋อ game over แล้วเหรอครับผมโอ้ขอประทานอภัยครับวันนี้มาช้าไปนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะก็เลย เกมไปซะก่อนนะครับผมก็สรุปว่า อยู่สนามเดียวกันนะครับผมก็ซ้อมกัน ประจำนะครับผม ก็ถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมคนที่ติดตามติดตาม เดี๋ยวเราจะไลฟ์คู่ใหม่กันแล้วกันนะครับผม อ่าไลฟ์ไปเรื่อยๆแล้วกัน ไลฟ์ไปเรื่อยๆแล้วกันครับผม มันจะมีอยู่สองสนามครับสนามอีกสนามเป็นสนามผู้สูงอายุนะครับ สนามผู้สูงอายุเอ่อสนามนี้ก็เป็นสนามวัยรุ่นนะครับ พี่ต้าเอาอะไรมาฝากพี่ต้า
จิ้งหรีดครับ
เนี่ยต้าลพบุรีนะเอาจิ้งหรีดมาขายนะครับผมโอ้ที่บ้านเลี้ยงจิ้งหรีดหรือเปล่าครับ พี่ต้าเอาจิ้งหรีดมานะครับผมไม่รู้คืออะไรฮะจิ้งหรีดตัวแบบไหนนะฮะยังไม่รู้เลย อืมออกกำลังกายไปด้วยทำธุรกิจไปด้วยนะขายจิ้งหรีดนะครับ ยินดีต้อนรับสู่สนามเอื้ออาทรบางโฉลงนะครับผมยามเย็นวัน พฤหัสบดีพรุ่งนี้วันวันลอยกระทงนะครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับผมนี่ต้า ลพบุรีนะครับ คนนี้ใครเนี่ย กล้าเหรอเนี่ยคนนี้ค่ะมือตาบมือปราบพม่าใช่ไหมครับเนี่ยคนนี้เบอร์เก้าเนี่ย แต่ว่า แพ้ทุกทีเลยฮะลงกับพม่านะครับ อ่ะเราไปดูสนามนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ดูสนามผู้สูงอายุแล้วกันครับ เอาดูจอมหลังเท้าฮะ ชาติบ้านเอื้อ ชาติบ้านเอื้อจอมหลังเท้านะครับตรงนี้โอ้ยอดนะครับผม หัวกดลงไปเลยโอ้ อ๋อของแท้นะครับคนที่แพ้เมื่อกี้นะครับสนามนนท์นะแพ้เสียโคกนะครับโอ้หิวโคกมาแล้วครับผมคนแพ้ โอ้สุดยอดมากเลย สนามนี้มีปลายนวมไหมครับ โค้กหนึ่งขวดใช่ไหมครับ ปลายนวมโค้กหนึ่งขวดนะครับผมเผื่อจะได้มา ชุ่มคอเย็นๆนี่กรรมการจะได้กินด้วยนะครับ อ่าแรกข้ามเหรอ อ่าอ่าฝั่งนี้ข้ามคู่หน้าแล้วกัน ฝั่งนี้คู่หน้าฝั่งโน้นข้าม ฝั่งนี้คู่หน้านะ ฝั่งนี้ข้ามคู่หน้าเด้อ ลูกนี้โอ้ไม่ธรรมดานะครับผู้สูงอายุก็ขึ้นเตะได้นะครับ เตะครึ่งรอบนะครับผม เจอจอมหลังเท้าชาติบางโฉลงนะครับนี่จอมหลังเท้านะครับดูเขาเสิร์ฟ แชมป์หลังเท้าด้วยไม่มีคู่ต่อสู้เลยคนนี้
หาหาคู่ชกยาก
หาคู่ชกยากผมว่างั้นเห็นบอก ชาติหลังเท้านะครับแชมป์หลังเท้า จะเป็นเสิร์ฟพุ่งนะครับผม พร้อม เสิร์ฟพุ่งไปแล้วนะคุณพงษ์พัฒน์พงษ์พัฒน์ตั้งสวยๆใส่หัว หยอดตรงนี้ หัวโอ้ หัว หยอดดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ โอ้แต้มขึ้นไปแล้วครับสองศูนย์นะครับผม เนาะพิทักษ์แตกนะครับผมโอ้พิทักษ์ แตกแล้วหนีเลยนะครับคนนี้ สามศูนย์ จอมหลังเท้านะเสิร์ฟดีมากเราลูกมุดลงครับตรงนี้ตั้งขึ้น หัวหยอดสวยงามมากเสมียน เสิร์ฟหยอดมาลูกนี้โอ้ ไปช่วยฝั่งโน้นหน่อยเร็ว ช่วยฝั่งโน้นหน่อย โอเค เข้าไปเลยจะได้สามสาม แต้มล็อกแต้มไหลครับ โอ้เข้าไปคนหนึ่งครับ แต้มล็อกแต้มไหล สองสาม เสิร์ฟมาลูกนี้โอ้ ลูกนี้เขาใช้แปรนะครับเขาไม่ใช้หัวนะครับลูกแปรนะครับ ชาติตั้งได้สวยงามลูกนี้ลูกแก้แล้ว แก้ไปด้านหลังลูกนี้หัว ข้ามมาแล้วลูกนี้ โอ้ลูกงามมงสวยงามมากครับ นี่แชมป์หลังเท้านะครับเบอร์เก้าฮะ สามสอง สไลด์ก็โอ้สามเหลี่ยมพอดีเลยครับ สามเหลี่ยมพอดีแล้วครับ
ผมไป เสิร์ฟห้าใช่ไหมครับ
โอ้โหสนามหนึ่งสนามวัยรุ่นเนาะโอ้ปากกระเดียโอ้รับลูกปาดทะเลถลายเลยครับฝั่งนู้น อ่าเดี๋ยวเราถ่ายคู่นี้จบเราก็ไปสนามโน้นนะครับ อ่า แชมป์หลังเท้าฮะเสิร์ฟ สี่สอง โอ้ลูกมุดได้ดีมากลูกนี้ พงพัฒน์ตั้งขึ้นใส่หัว โอ้มงดีครับ สองต่อสี่นะครับแต้มล็อกนะครับสิบสองแต้มเกม ชาชาตั้งขึ้นอาจารย์ โอ้ซันแบ็กหักคอเลยครับผม
คู่นี้คู่นี้เดิมพันสองหมื่น
<laughs> โค้กหนึ่งขวดครับคือชนะโอ้โหคนนี้โอ้สุดยอดมากเลยครับผม
สนามไหนก็แพ้
ภูคาบางฉลงด้วยนะครับภูคา
สนามไหนก็แพ้
ภูคากีฬาดีนะครับตรงนี้
ภูคานะครับ
ภูคากีฬาดีครับ เสื้อสวยด้วยฮะดูดีดูดูภูคาบาร์เบอร์ภูคากีฬาดี
อย่าลืม ไปอุดหนุนร้านตัดผมของภูคาด้วยนะครับ
โอ้โหร้านตัดผมโฆษณาร้านด้วยนะครับร้านตัดผมภูคาบาร์เบอร์นะครับภูคากีฬาดีอันเดียวกันนะครับ โอ้ลูกนี้จะโมงเฉียดเน็ตแล้วครับ
มีน้ำปะเนี่ย
แต้มเท่าไหร่นะครับ
มีน้ำหรือเปล่า
โค้งหนึ่งชุดนะครับหกต่อสอง
เดี๋ยวจะได้เข้ากับไอ้บอมมัน
ได้สวยนะครับลูกนี้ตั้งใส่หัวสวยๆเลยลูกนี้โอ้ลูกหยอดหน้าเน็ต
ถ้ามีน้ำจะเข้าไอ้บอมแล้วก็ปาภู
ลูกหยอดหน้าเน็ตสวย ชาเสิร์ฟไปโอ้ลูกนี้ได้สวยลูกนี้ตั้งไม่ได้ครับผมโอ้ ลูกเสิร์ฟดีครับ ลูกเสิร์ฟมุดลงหน้าเน็ตเลยนะครับ อ่านี่แชมป์หลังเท้านะครับผมเสิร์ฟหลังเท้าข้าม อาจจะเลียนแบบเพื่อนบ้านที่พม่านะครับ ปกติเขาจะไม่ใส่รองเท้านะคนนี้เสิร์ฟหลังเท้าเข้าไปโอ้ ติดเน็ตเลยครับลูกนี้ สองต่อแปดนะครับแต้มค่อนข้างห่างนะตรงนี้ส่งมาให้ชาติตั้งชาติ เหยียบโอ้ ดี สวย ลูกไหนโอ้ย โอ้ยมุงดีครับ นี่แชมป์หลังเท้านะครับ แปดต่อสองอยู่นะครับแต้มยังไม่ขึ้นโอ้เสิร์ฟดีว่ะโอ้เว้ยโดนมือแล้วครับ เก้าต่อสอง เก้าต่อสองนะครับผมเสิร์ฟดีครับ เสิร์ฟข้ามไปไปหาซ้ายพงพัฒน์โอ้พงพัฒน์แตกโอ้ย ศูนย์สองสิบสอง แต้มเกมเหลือสิบสาม สิบสองแต้มเกมอีกสองแต้มนะครับผมปาดไปนู่นโอ้โหแถวกลางเส้นพอดีเลยครับ เราเห็นลงนะครับเอาไม่ได้ลงเหรอ เขาเห็นออกนะครับตรงนี้เราเห็นกลางเส้น สามศูนย์ สามศูนย์โด่งมาลูกนี้ชาติ ชาติตั้งขึ้น ทันแบ็กมา ลูกนี้ แปรมาแปรแค่ข้ามลูกนี้อาจารย์ อาจารย์โอ้ยเหยียบไปไหน เหยียบไปไหนครับลูกนี้ สนามกว้างตั้งสามร้อยไร่นะครับทำไมเหยียบไปไหนนะครับ สี่ต่อศูนย์ยินดีต้อนรับสู่สนามเอื้ออาทรบางโฉลงนะครับผมนี่ถ่ายทอดสดทาง YouTube นะครับ กีฬาภูคากีฬาดีนะครับ เรามีเวลาเราก็จะถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก่อนออกกำลังกายนะครับผมสนามเอื้ออาทรบางโฉลงบางพลีสมุทรปราการนะครับ เหยียบมาลูกนี้ตั้งขึ้นด้วยหัว ลูกนี้ ได้โอ้จิกเบาๆ แต้มขึ้นแล้วครับ โอ้ ก็เป็นเจ็ดใช่ไหมครับเจ็ดต่อศูนย์เหรอ เจ็ดต่อศูนย์นะครับ โอ้ลูกลูกหยอด เป็นแปดต่อศูนย์โอ้ตาม ชาตั้งขึ้นสวย ไปหลังพงพัฒน์ตั้งได้ ตั้งมาหน้ามง โอ้ หายนะครับ เก้าต่อศูนย์ สวย โอ้โดนเสยนะครับตรงนี้เดินเสยหัวสวยงามมากครับ ศูนย์ต่อเก้าครับสองแต้มเกมครับผม ฮะ อ๋อลูกนี้ไม่ได้เหรอ อ๋อฟาว ชาสวย โอ้โหพงพัฒน์เหนียวมากครับลูกนี้ตั้งใส่หัวดีโอ้หนึ่งศูนย์ เม็ดเดียวเกมนะครับ เกมนะครับผมจากตามสองต่อเก้า จากตามสองต่อเก้ากลายเป็น เม็ดเดียวเกมนะครับสิบสองแต้มเกม
โอ้ยลืมใช่ไหม
game over นะครับผมก็ฝั่ง
แกแกโอ้ย
เอื้อฝั่งโน้นนะครับผมก็ชนะไปนะครับผมสิบสองต่อสิบนะครับผมก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ